เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในแคมปิ้งนะครับ ที่น่าสยดสยองมาก เพราะตอนนี้เราอยู่กับ Zookeeper พร้อมกับเจ้าบีกับเบนดี้ <laughs> นี่ใครมีเรื่องเล่าแบบน่ากลัวน่ากลัวบ้างเนี่ย
ใช่
เวลาเราอยู่ในแคมป์เนี่ย เราต้องเล่าเรื่องผีกันนะ
ทำไมเราต้องเล่าเรื่องผีอ่ะหน้าแกก็เหมือนผีอยู่แล้ว
ฮะ หน้าใครนะ
หน้าแกเจ้าต่อตอร์ปิโด
แกไม่เหมือนเลยมั้ง เจ้าหมีที่พูดได้เนี่ย
มาเล่าเรื่องผีให้ฟังไหม
จริงๆไม่ต้องเล่าดูหน้ามันก็ <laughs> ดูหน้ามันก็น่ากลัวแล้วนะเจ้าหมีสภาพเราว่านะ เรามา Survivor กันดีกว่า แบบเล่นอะไรสนุกสนุกกันดีไหมฮะ
สนุกหรือเอาชีวิตรอดนะ
ใช่ เอาชีวิตรอดจากมัน แกหันไปสิ เดี๋ยวพวกเราจะไปแอบนะ โอเคมะ เจ้า Zookeeper อ่ะโอเค พวกเราไปพร้อมแล้ว ดีแล้วว้า
หนีแล้วไป
วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
ต้องเงียบๆเดี๋ยวมันเดินมา
ไปด้วยกัน มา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 แต่ที่นี่มันกว้างอยู่นะ ในแคมป์เนี่ย โห อารมณ์แบบไอ้นี่เลยเจ้าหมี Slender Man อะ
ลมอะไรฮะ
เหมือน Slender Man อะ
นี่มันมีในบ้านด้วยเจ้าต่อตอร์ปิโดในบ้านในบ้านนี่ไงนี่ไงเราเข้าบ้านดีกว่าปามันจะได้ตามหาเราไม่ได้
ไหนไหนไหน เข้าในบ้านเหรอ แต่ตัวมันสูงขนาดนั้น
ใช่มันก็เข้าบ้านไม่ได้ไงติดไงใช่เป็นไงแผนของฉัน
อย่างนี้มัน อย่างนี้โกงปะเนี่ย
ไม่โกงก็ไม่ชนะ
<laughs> เล่นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห
ไอ้ได้อย่างเงี้ยแหละ
แกมีเรื่องผีจะเล่าวะ
มีอยู่
เออฮะ
ผีต้นไม้กินคน
เออฮะเป็นไงอ่ะ
กาลครั้งหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งมีเจ้าปีศาจน้ำหมึกและก็หมี
คุ้นคุ้น
3 ตัว
คุ้นคุ้นๆน้ำหมึก
ได้เข้ามาบ้าน
เออ แล้ว
มองไปที่หน้าต่างตอนกลางคืนแล้วก็เจอเงาใหญ่ๆมือโตเต็มเท่าใบลาน
เงา
ไหวไปไหวมา
เฮ้ย ได้ยินปะ
ได้ยินเสียงหมาเห่าไหม
หมาหอน ได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
เฮ้ย หรือว่า
แล้ว เมื่อหมีตัวนั้นมองไปที่หน้าต่าง
แล้วเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็บอกชายหัวล้านว่าให้หันไปข้างหลัง ชายหัวล้านถามหมีว่า เจ้าหมีแกกำลังแต่งเรื่องอะไรตลกตลกหรือเปล่า เจ้าหมีบอกว่าไม่เชื่อแกก็ลองหันไปดูดิ
นี่ ไหนดูสิ
พอหันไป ก็ หัวล้านก็เลยบอกว่า
ว่า นี่มัน
เฮ้ยนี่มัน
เบนดี้ เออ เจ้าหวี
จะฆ่าแก
ตลกละ
แก
ตลกแล้ว
มีใครอยากเล่นยังไง
แกจะแปลงร่างทำไมล่ะหุย
เอาไว้ต้องดู นี่แกตรงนู้น
เฮ้ย ของจริงของจริงมา
เจอแล้ว
ว่าไปแล้วโดดโดด
เจอแล้วโดดมาโดดเบนนี่เบนนี่ออกมาเบนนี่เบนนี่หน้าต่างเบนนี่เบนนี่ตรงนี้หน้าต่างออกมาเบนนี่เบนนี่ออกมาเร็ว
เฮ้ย อุ้ย นี่หน้าต่าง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  หน้าต่าง หน้าต่างออกมาได้ เร็ว
เร็วเบนนี
ของจริง่นี่นะ
ออกมาเราต้องทำอะไรสักอย่างนี่จะตกไปลงมาตรงนี้มาตรงนี้มา
นี่ เฮ้ยทางลับทางลับทางลับว่า
เร็ว
เฮ้ยได้แล้ว
เร็ว มา
โอเค
เราต้องช่วยเบนดี้นะเจ้าต่อตอร์ปิโดเพื่อนของเรากำลังจะโดนเล่นอยู่เร็ว
นี่เดี๋ยวเคลียร์กับฉันก่อนแล้วแกปลอมเป็นผีทำไมเมื่อกี้
เป็นแกไง
ไม่ตลก
เฮ้ยแต่ตอนนี้มันไม่ตลกแล้วเบนดี้ไม่ปลอดภัยแล้วเร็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 วรีบไป่เร็ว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 เจ้าต่อตอร์ปิโดไอ
ไม เบนดี้อยู่ไหน เบนดี้อยู่ไหน อุ้ย้
มี
แกก็เป็นหมีอ่ะ
จะกลัวทำไมเร็ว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 เดินมา
อะไรเนี่ย
ต้องไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวนะ Zookeeper มันสูงเหมือนเป็ดแล้วทำไมมันย่อตัวลงมาได้
ไม่รู้เหมือนกันน่ะอุ้ยเปิด มันคงไม่อยู่ห้องนี้มั้ง
อะไรเนี่ย
ถ้าต่อจะไปโดนแกได้ยินเสียงอะไรปะ
ได้ยินนิดนึงอ่ะ ไม่อยู่เฮ้ยไหนมันอยู่ไหนละ
แกเห็นไหมมันอยู่ข้างนอก
ไหนขอดูดิไหนฉันไม่เห็นเลย
มันมาแล้วมันกำลังเดินเข้าบ้านมา
ไหนอ่ะ ว้าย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 
มันมาแล้ว วิ่ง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 มาปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูปิดประตูปิดประตูก่อน ปิดใส่ฉันทำไมเล่า
ว้า
เฮ้ยมันเดินเข้ามา
ข้างหน้าข้างหน้า
ว้าย เบนดี้
ไปนี่ไปไงเปล่าไปนี่ไปโดดโดดทุบ
หุ้ยใครทุบกระจกเจ้าหมีทุบกระจกเอ้ยมันเดินเข้ามาแล้ว
ออกมาออกมา
เจ้าหมี
ออกมากระโดดออกมากระโดดออกมาเร็วเจ้าต่อตอร์ปิโดเป็นนี่กระโดดออกมาเร็วเร็วเจ้าต่อให้มันกระโดดออกมา
มันเดินเข้ามา โอ้ย อ๋อว้า
กระโดดออกมา
เฮ้ยมันออกได้ไหมโอ้ยมันโดดได้ด้วย
แกละว้ายมันออกมาได้ด้วยไป
มันโดดได้ด้วย
เร็ววิ่ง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 จับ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 
เจ้าหมีแกอยู่ไหน
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเร็วขึ้นรถ
รถ อยู่ไหนอะฉัน
ไม่มีกุญแจรถอยู่ตรงนี้รถอยู่ข้างหลังบ้านไอ้บ้าแกไปไหนเจ้าต่อตอร์ปิโดว้า
ไหนรถ เอาเบนดี้โดนไปแล้ว
เป็นดีตายไปแล้ว
นี่มันหนังสยองขวัญชัดๆเจ้าหมี
ช่วยด้วยเร็ว
ฉันอยู่บนรถ
อยู่บนรถไม่มีกุญแจรถแล้วแกจะทำอะไรได้ยังไงอ่ะ
นี่มันมีฟาร์มอยู่ตรงนู้นเจ้าหมีมาดิ
ไปที่ฟาร์มแล้วไป่
นี ทางนี้
มา
เฮ้ยฟาร์มมันเขาวงกตแกอยู่นี่อยู่นี่เงียบๆก่อนเอา เฮ้ยขึ้นข้างบนเหรอ เฮ้ยนี่ไงเห็นมันจากข้างล่าง
มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นข้างบนไม่ได้มันกระจอกว้ายกระจอกขึ้นไม่ได้เละ
ไม่ มันกำลังเล่นเขาวงกตอยู่เขาวงกต
อะไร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 ทำไรอ่ะเฮ้ยมีเปิดไฟกระพริบโชว์เลย
เขาวงกตฟาร์ม
เราจะไปเปิดไฟกระพริบโชว์มันว้ายขึ้นไม่ได้สมน้ำหน้าว้ายว้ายว้ายขึ้นไม่ได้
อ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอย่ากระโดดอย่ากระโดดเฮ้ยเฮ้ยอย่ากระโดด
ว้าย ขึ้นไม่ ว้ายขึ้นไม่ได้ว้ายว้ายโอ้
เฮ้ยเฮ้ยอย่ากระโดด ติดยังไงก็ติดยังไงก็ติด
ขึ้นไม่ได้ขึ้นกระโดดก็ติดว้ายไม่มาเลยอะ
ว้า มันขึ้นมาได้ มันขึ้นมาได้แล้ว
เจ้าต่อตอร์ปิโดตายแล้วไม่
แอะ
ช่วยด้วย มันจะมาฆ่าผีแล้ว ว้ายว้ายว้ายวิ่ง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 จำเปิดประตูไม่ได้ว้ายว้ายว้าย ไม่อยู่ มันน่าจะไปแล้ว มันน่าจะไปแล้วว้ายเฮ้ยเฉียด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  ไปกว่ามันนี่ดีกว่า แอบมันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น แล้วต่อตอร์ปิโดก็ตายไปแล้วเป็นดีมันก็ตายเหลือฉันอยู่คนเดียว
เมื่อกี้ใครรอดบ้างเนี่ย
ไม่รอดเลยอ่ะเฮ้ยเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่นะเจ้าต่อตอร์ปิโดเข้าใจเปล่า
โอ้โห ไม่มีใคร survivor ได้เลยเหรอ
มันน่ากลัวมากเลยผีผู้คุมเมื่อกี้
เออ Zookeeper อ่ะไม่รอดเลยอาตานี้เป็นแมวบ้างละกันดูซิว่าตานี้จะมีใครรอดไหม
เราต้องไปกันแล้วนะเจ้าต่อตอร์ปิโดแล้วเราต้องวิ่งแล้ว
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
มันจะไล่ล่าเราแล้วแล้ว
ฉันว่านะตานี้ต้องหาที่แอบที่ใหม่อ่ะในบ้านไม่ work เลยมันหาเจออ่ะหรือว่าต้องไป
ว่านี่ไงกระท่อมมันมีกระท่อมอยู่
ที่อย่างนี้ใครๆ ก็รู้วะ
เฮ้ยเจ้าต่อมันมีเทียนด้วยนี่เป็นที่มีเทียนด้วย
เบนดี้เข้าไปดิ
ตรงนี้มันเคยเป็นที่บูชายัญ
นั่นไงเบนดี้ไง
ผีน้ำหมึก ผีน้ำหมึกตัวนี้ถ้าเกิดท่านผู้ใดเช่าองค์ผีน้ำหมึกตนนี้
ผีด้วย เออฮะ
จะพบกับความสมหวัง
หวังเรื่องอะไร
ถูกหวยลอตเตอรี่25 ล้าน
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่มาสายมูเตลูแล้วเหรอเจ้าหมี
ขายข้าว ก็หมดไว ขายน้ำก็หมดเร็วเล่นหวยเล่นหุ้นถูกทุกงวด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถูกกิน
เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเห็นอะไรแวบๆเฮ้ย
ไปโดนมาจีไปจีไปจีนี่ ไม่นะไอ้คุณมองไม่เห็นเราใช่ไหมอ่ะอย่าให้มันก้มหัวลงนะ
มาได้ไงอ่ะ มันอยู่รอบๆบ้านไง
เราต้อง ถ้าเราอยู่ที่นี่มันจะฆ่าเราทั้งสามคนนะเจ้าต่อตอร์ปิโดเข้าใจไหมอ่ะ
งั้นเราต้องแยกแล้วล่ะ
ยังหมาก็หอนด้วยอะเนี่ยดูดิน่ากลัวจริงเลยอ่ะ
ไหนแกลองหอนดิ
บ้าจะนอนไม่ได้ฉันเป็นหมีอ่ะเราออกไปจากที่นี่เราต้องออกไปจากที่นี่
โอ้ย โอ้ย เจ้าแมวมันอยู่นู่นเจ้าแมวมันอยู่นู่น
ลบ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 
นี่ย่องไปที่อื่นย่องไปที่อื่น
ย่องย่องย่องเดี๋ยวมันได้ยินเสียงเราต้องย่องย่องย่อง เราต้องย่องนะ
เหมือนเข้าค่ายลูกเสือเลยอ่ะเพื่อนๆเคยเข้าค่ายลูกเสืออะไรแบบนี้ปะ
ย่อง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  มันมาข้างหลังแล้วนั่นไงนั่นไงเห็นยังมันมาตรงนั้นแล้วมันวิ่งไป
ว้า ว้า ว้า
ไอ้บ้าเร็ววิ่งวิ่งไปทางออกเราต้องไปโดนเจอทางออกแล้วเร็ว
โอ้ยโอ้ย ไหนไหน
ตรงนี้ทางออกทางออก
ไหน ไปด้วย
นี่เร็วเร็วเป็นนี่มาทางออกแล้ว
ว้าว้าว้ามันจะเข้าเมืองจะแอะ
ไม่ นี่มันไม่ใช่โลก Dead by Daylight มันเป็นโลก gmod และ gmod อะทางออก fake ออกไม่ได้ไอ้บ้า
ไม่ใช่ Dead by Daylight อะ Dead Small แล้วเนี่ย